สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อีกหนึ่งคันครับ Spark สองจุดสอง นะครับ หรือรถปิกอัพตอนเดียวของเราเอง New ISUZU D-Max ปี สองพันยี่สิบห้า แต่งเพื่อการพาณิชย์มันจะมีทั้งติดโครงคอก มีปรับช่วงล่างเป็นเพลาลอย แต่คันนี้ใส่ตู้ทึบนะครับ ก็เป็นประเภทเดียวกันนะครับ แต่ว่าคันนี้อยากได้แบบหล่อๆจัดทรงด้วย ผมพามาดูเลยดีกว่าว่าทำอะไรบ้างกับเจ้า D-Max Spark คันนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลย หน้ารถเนี่ยนะฮะสเปคเดิม คันนี้ สองจุดสอง เกรด S นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ manual นะครับ เราเพิ่มแค่ไฟตัดหมอกด้านหน้าแล้วกันนะครับ เคสนี้นะฮะ ส่วน มุมอื่นนะครับ เราไปใส่อะไรปรับโหลดนะฮะด้านหน้า สอง นิ้วด้วย strut ปรับเกลียว แล้วก็เซ็ตชุดแม็กนะฮะจาก เอส เอส อาร์ นะครับ แปดจุดห้า นะครับล้อไม่ล้นนะล้อไม่ล้นตัวรถนะครับ สเต็ปนี้ทรงหล่อนะฮะ แปดจุดห้า ใส่ แปดจุดห้า พอนะครับ ส่วนยางนะครับด้านหน้าเราใส่เป็นสเปค สองสี่ห้าสี่ห้า นะสิบแปด นะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคแบบตัวยางเซ็ตด้านหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ดุมล้อเราใส่เป็นดุมล้อไทเทนะฮะส่วนน็อตล้อใส่แบบเดิมครับ ในกรณีเปลี่ยนถอดยาง เปลี่ยนยางหรือถอดล้อปะยางอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ ใช้ตัวน็อตตัวล้อตัวนี้นะฮะเพิ่มความแข็งแรงนะถอดเข้าถอดออกกี่รอบก็ได้ ไม่น่าจะมีการสึกหรออะไรนะครับ แล้วก็ครอบคาลิเปอร์เราใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับท่านไหนไม่ชอบชุดครอบคาลิเปอร์ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าใส่เพื่อความสวยงามนะ อันนี้ใส่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ เพิ่มความสวยงามให้อย่างเดียว ด้านหน้าโหลดสองนิ้วนะครับทรงแบบนี้ด้านหลังขยับไปครับโหลดสามนิ้วนะครับแล้วก็ล้อ เอส เอส อาร์ แปดจุดห้า เหมือนเดิมสีเทากันนะฮะสเปคเท่าเดิมนะครับล้อไม่ล้นส่วนยางต้องเปลี่ยนสเปคครับเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับเซตนี้นะครับโหลดสามนิ้วนะครับใส่กล่องโหลดฮะทุกท่านนะครับส่วนตัวตู้ทึบนะฮะตู้อลูมิเนียมเราเนี่ยแหละนะครับสองเมตรสิบนะครับมีให้เลือกก็อย่างหลักๆก็โดยทั่วไปมีสองลักษณะสองไซส์คือหนึ่งเมตรแปดนะฮะแล้วก็สองเมตรสิบนะครับก็จะเป็นเซตนี้นะฮะสองเมตรสิบคือตู้นี้เลยนี้ตู้สเปคนี้เลยนะครับ อ่ะ กันชนท้ายใส่ได้ไหมใส่ได้ท่านไหนไม่ใส่ ก็ถอดออกนะครับคือสเปคจากโรงงานเนี่ยไม่มีกันชนท้ายมาแต่ว่าเวลาเราจัดทรงโหลดแล้วอะไรหลายท่านเขาไม่ใส่กันชนท้ายนะครับแต่แล้วแต่การใช้งานแล้วกันครับว่าใช้ไหมหรือไม่ใช้นะครับแล้วก็เนี่ยไปบรรทุกหนักได้ไปบรรทุกหนักได้ในระดับหนึ่งแต่มันอาจจะไม่ถึงหนึ่งตันนะ อ่ามันอาจจะไม่ถึงหนึ่งตันเพราะว่าเรากดโหลดลงมาแล้วแต่ว่าด้วยด้วยด้วยสไตล์การใช้งานแบบรถตู้ทึบรถตู้ซิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ตู้ของเรามันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะถ้าท่านไหนอยากสั่งเป็นตู้ซิ่งเนี่ยมันมีสปอยเลอร์ยาวๆหน้าแหลมๆก็มีนะนะครับเผื่อจะสนใจสั่งแต่ว่านี่คือ standard นะ standard การใช้งานก็ความแข็งแรงอันนี้ รับประกันให้เลยนะครับต้องรับประกันให้นะครับส่วนตัวรถภายในอย่างอื่นทำอะไรไหมผมพาไปดูภายในหน่อยมีทำเหมือนกันนะครับสเปคที่มาจากโรงงานผมเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับส่วนหลักๆจะไม่เปลี่ยนแปลงเราจะเพิ่มบริเวณใต้คอนโซลเราจะใส่ไฟส่องสว่างนะครับไปให้นะเซตหนึ่งนะครับอาจจะเลือกเป็นสีฟ้าหรือสีขาวอย่างคันนี้ผมเลือกเป็นสีขาวใส่ไปให้นะครับ คือเวลากลางวันมันอาจจะมองไม่ไม่ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับมันจะอยู่บริเวณใต้คอนโซลนะครับเวลาที่เราเปิดประตูรถเนี่ยมันก็จะส่องสว่างออกมานี่คือไฟส่องเท้านะฮะไฟส่องเวลาที่เป็นช่วงกลางคืนนะฮะก็จะเพิ่มแบบว่า interior ภายในเพิ่มความสวยงามแล้วก็ประโยชน์คือส่องสว่างให้ด้วยนะครับแล้วก็ เซตนี้จบประมาณนี้แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ย จะไปแต่งเรื่องของฝาคาร์บอนไหมนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะอีกทีหนึ่งเรารับแบบนี้รับแบบนี้ไปเลยนะครับก็ยังมีอีกหลาย step ครับที่เราทำให้เราแต่งให้แล้วก็เพิ่มเรื่องของการติดตั้ง เพื่อการใช้งานเพื่อการพาณิชย์ให้อีกหลายแบบนะฮะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยมีโครงคอกนะครับเพลาลอยกระทะล้อที่เป็นกระทะผ่าหรือว่าเป็นตู้ทึบ สองเมตรสิบแบบนี้หรือว่า หนึ่งจุดแปด เมตรหรือว่าเป็นกระบะที่เป็นคอกเสมอเก๋งก็มีนะฮะทำให้ด้วยนะครับอ่ะไว้ติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็แบบนี้เลยรับกันไปแบบนี้ Spark สองจุดสอง Max Force พร้อมตู้ทึบสองเมตรสิบเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับอ่ะเอาไว้พบกันครับสวัสดีครับ